ส่องข้อความดาราไทยชื่อดังแท็กทีมออกความเห็นข่าวอ็อฟ ธนกฤตออกความเห็นข่าวอ็อฟ ธนกฤตสังคมต่างวิพากษ์วิจารณ์กับประเด็นที่คุณแม่ของอดีตนักแสดงอ็อฟ ธนกฤตพาไปสถานที่เกณฑ์ทหารอย่างทุลักทุเลเพื่อยืนยันว่าลูกชายประสบอุบัติเหตุและกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงจริง โดยบุ๋ม-ปนัดดาวงศ์ผู้ดีได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรม @บุ๋มปนัดดา พร้อมข้อความบอกว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกับการที่ศัสดียืนยันให้คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่อายุมากแล้วต้องหารถพาลูกที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงกะโหลกยุบเป็นวันเกณฑ์ทหารเพื่อให้แพทย์ทหารดูว่าน้องป่วยจริงเพื่อได้ใบรับรองว่าน้องพิการจริงแม้คุณแม่จะเคยขอร้องและขอส่งใบรับรองแพทย์เอกสารคนพิการ ให้ดูก็ตาม ทั้งนี้ดาราดังหลายคนต่างออกความคิดเห็นจำนวนมากต่อเช่นฮารุบอกว่าเสียงที่ทรงพลังมากพี่บุ๋มน้องขอบคุณแทนทุกคนที่พี่ช่วยเป็นกระบอกเสียงนะคะแท็กภรัณยูบอกว่ารวยจริงๆกระติ๊บบอกว่าสงสารและเห็นใจคุณแม่มากๆค่ะพลอยพลอยพันธ์บอกว่าเราอยู่ในยุค 5G กันแล้วจริงๆหรอคะพีทพลบอกว่าควรยกเลิกเกณฑ์ทหารได้แล้วบอยพิษณุระบุอีโมจิร้องไห้รัวๆแม่หมูพิมพกาบอกว่าไร้มนุษยธรรมและความเมตตาเป็กกี้บอกว่าเฮ้อดีเจเอกกี้บอกว่าจริงยกเลิกเกณฑ์ทหารค่ะพิมพิมดาระบุอีโมจิร้องไห้รัวๆ